อ๋อนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็กับกับTonKungอีกแล้วนะครับ กับ Minecraft นะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่น พี วี มาเล่น Minecraft นะครับ ก็มานะครับ วันนี้นะผมมารีวิว mod เออเขาเรียกว่า mod เออเอออะไรวะ mod อะไรจำไม่ได้แล้วนะฮะเฟอร์นิเจอร์เออ ลืมคิดตั้งนาน เป็น mod เฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็เป็น mod ตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมตกแต่งมาเข้าไปอุ้ยตรงนี้เข้าไม่ได้เนี่ยตรงนี้เออเข้าได้ละ โจะนะครับ ก็มานะครับ ก็ mod นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับเจ้าจังหวะนี้เรามาดูภายในบ้านนะครับ นี่คืออะไรให้ถ่ายครับ ตู้เย็นนะครับ อันนี้คือตู้เย็นนะครับ อันนี้ชั้นล่างอ่ะ อันนี้ช่องฟิตนะ เอ้ยปกติช่องฟิตจะอยู่ข้างบนนะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นตู้เย็นนะครับ เป็นตู้เย็นนะครับ ฟิตฟิตตู้เย็นนะครับ ตอนนี้เราสามารถใส่ของได้ ใส่ไม้เข้าไปได้นะ ครับ เอาใส่ไม้เข้าไปครับ เป็นตู้เย็นเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือตู้เก็บของแบบตู้เก็บพวกเอ่ออาหารอะไรประมาณนี้ครับ ก็เปิดนะครับ เปิดดูได้ อันนี้คือรีโมทนะ นะครับ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นเตาเผาครับ พวกจะเผา แบบ เอ่อ อะไรประมาณนั้นนะครับ แบบ เออ แบบทำอาหารอะไรประมาณนี้ฮะ นะครับ ผมก็ลองมาเล่นกันเองครับ ผมจะไม่รีวิวอะไรมากมาย อันนี้คือแบบ นี่ก็ไว้ทำอะไรไม่รู้อะเอาไว้ทำแมวอะไรไม่รู้นะครับ นกก็เสียงร้องเสียงดังข้างบ้านอะไรไม่รู้รำคาญนะ อ่าแล้วครับ ก็ อันนี้ก็คืออะไรถ่ายนะ คือผ้าม่านนะครับ สามารถปิดเปิดได้นะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ปิด ทั้งหมดนะฮะ โอเคโอเค เปิดไว้เปิดไว้ครับ บ้านสว่างหน่อย ต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ ก็คล้ายๆผ้าม่านแต่เป็น เหมือนหน้าต่างเปิดอะไรประมาณนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ นะครับ อะไรประมาณนี้ครับ ก็มา มาลองเล่นกันดูครับ สามารถเปิดปิดเปิดปิดได้นะฮะ เห็นข้างนอกนะครับ โอเค นี่คือโต๊ะนะครับ โต๊ะ อ่า เฟอร์นิเจอร์จริงๆครับ อ่ะ กดคลิกขวานั่งครับ อ่า มันจะเป็นแบบท่านั่งสมจริงเลยนะครับ ท่านั่งนะฮะ จะเป็นแบบท่านั่งเลยประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ ลุกขึ้นก็กดชิปครับ อันนี้ก็เป็นโซฟานะครับ ก็นั่งไปนะ โอ้โห นั่งอย่างนี้นะ อ่าว่าก็เหมือนจริงนะครับ โซฟานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิทยุนั่นเอง วิทยุนะครับ เรากดขวาที่มันครับ ก็จะมีเพลงให้ มันจะมีปุ่มกดให้เราอะ อ่า นะครับ ก็เปิดวิทยุไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็ มันก็จะเป็น เออ วัวเฮ้ยไม่ใช่วัวไปไกลหน่อย อันนี้ก็จะเป็นพวกเออของนะครับ อ่ะถามว่าตอนแรกมันก็จะอยู่หน้านี้ครับแล้วไฟเลื่อนไปอีกแถบหนึ่งนะฮะก็จะแล้วกดที่ตรงนี้จะมีของให้เลือก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจดหมายแต่ผมยังไม่รีวิวนะครับ เนี่ยดูได้ครับของมีประมาณแค่นี้นะครับของมีแค่นี้นะครับ โอเค วันนี้นะครับเนี่ยของผมก็เก็บไว้เนี่ยนะฮะ เอาละครับก็อันนี้เหลือลืมอีกอย่างหนึ่งตรงนี้คือหลอดไฟนะเดี๋ยว เพลงมาละเพลงมาละ อ่าเซต โอเคครับก็อันนี้ ครับกดคลิกขวาที่หลอดไฟอ่าคิดมีไฟนะครับยอดมากนะครับเข้าไปบรรยากาศจริงนะ ยอดชิวๆนั่งฟังเพลงไปนะครับกับหลอดไฟนะ อ่าตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้เป็นโทรทัศน์นะครับนั่งดูโทรทัศน์ได้นะครับ กดคลิกขวาโทรทัศน์ไม่ก็กดรีโมทก็ได้ถ้าจะอยู่ไกลๆ แต่ว่านั่งโซฟานะครับกดรีโมทครับ กดเด้ ตอนรีโมทไม่ทำงาน เอาลูกขึ้นก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้ไม่ใช่รีโมทนะครับ สามารถเปลี่ยนช่องโทรทัศน์ได้ดูอะไรก็ได้เอาดูอะไรก็แล้วแต่ ใครเนี่ยเจ้าชายเหรอ แค่นี้ประมาณนี้นะครับ วิธีการลงมันลงยังไง เอาไปดูกันครับ ก็วิธีการลงก็ง่ายๆนะครับ ก็ทำตามผม นะครับก็อย่างแรกนะ ต้องไปดาวน์โหลดก่อนนะครับนี่คือลิ้งก์ผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับก็ไปดาวน์โหลดกันได้ลิงก์ใต้คลิป อ่ะโอเคกด ข้ามไปครับ เรียบร้อย ก็จะ ดาวน์โหลดให้ นะครับงั้นกดดับเบิลคลิกไปในลิงก์ในนี่นะครับในแฟ้มแล้วกด ก็ไปในแฟ้มนะแล้วกดดับเบิลคลิก นะ โอเคแล้วก็รอแป๊บนึงขึ้น ปกติคลิกนี่จะขึ้นเลยนะแต่พอดีอ่ะขึ้นละนะฮะ ก็มาครับไม่ต้องไปปรับไปตรงนี้นะครับปรับเป็นฟอนต์เหมือนเดิมนะครับและ install mod นะครับกดไป เอ้ยไม่ใช่มันต้องเลือกเวอร์ชันก่อน หนึ่งจุดหกจุดสอง ครับ โอเคครับกด install mod เอ้ยนะครับ เดี๋ยวผมว่า ใช่แล้วไม่ใช่ละ ไม่ครับ อ๋อแป๊บนึงเดี๋ยวผมปิด Minecraft เออต้องปิด Minecraft ก่อนนะ ครับกด run admin ต่อ และเออ เลือกอัน no หรือ yes ก็ได้ผมเอา no อะ ก็รอแป๊บนึงฮะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ คลิกเสร็จแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ เอ่อ ย้ำนะครับ ต้องเป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง เท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใหม่ในกับผมข้างหน้า ฝากกดไลค์ กดไลค์กันด้วย กดไลค์ลงไปกดไลค์นะครับ แล้วก็ใครไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับ กด Sub นะฮะ โอเค ไว้เจอกันคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามเพจด้วย <laughs> ลืมลืมบ๊ายบาย